สวัสดีครับและในวันนี้นะครับเรายังอยู่กันในหัวข้อของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ฟอกเกียร์และเปลี่ยนไส้กรองเกียร์นะครับการเปิดอ่างนะครับ รถยนต์ในวันนี้นะครับก็คือตัว Land Cruiser Cygnus นะครับ ที่ผ่านการใช้งานมาประมาณ 200,000 กว่าโลแล้วนะครับ กับ รุ่นปี 2002 นะครับ วิ่งมาประมาณ 202,000 เกือบๆ 203,000 นะฮะ และนี่ก็คือสภาพของน้ำมันเกียร์นะครับที่อยู่ในรถนะครับรถยนต์คันนี้นะครับเข้าศูนย์ตรวจเช็คนะครับตามระยะปกติเลยนะครับเคสในวันนี้นะครับ Land Cruiser Cygnus นะครับ นำรถเข้ามาฟอกเกียร์เปิดอ่างเปลี่ยนไส้กรองเกียร์นะครับบำรุงรักษาเกียร์แบบเต็มระบบนะครับ เรามาดูสภาพของน้ำมันเกียร์ นะครับ ที่อยู่ในรถตอนนี้นะครับเรากำลังทำการฟอกเกียร์อยู่นะครับ หลอดทางด้านซ้ายนะครับเป็นน้ำมันเกียร์ของรถนะครับที่นำเข้ามาในเครื่องนะครับต่อท่อเข้ามาในเครื่องตัวนี้นะครับเพื่อทำการฟอกนะครับประมาณ15นาทีนะครับ โดยการนำน้ำมันเข้ามาผ่านชุดกรองนะครับในเครื่องนะครับแล้วก็ วนกลับไปในระบบปกตินะครับทางด้านขวานะครับเป็นสภาพน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันระหว่างน้ำมันเกียร์ เก่ากับน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับในเรื่องของสีในเรื่องของความขุ่น นะฮะในเรื่องของฟองนะครับ เรามาดูที่แรงดันเกียร์ครับ แรงดันเกียร์ของคันนี้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับโดยปกติแล้วเกียร์รุ่นนี้นะครับ จะมีค่าแรงดันเกียร์อยู่ที่ ไม่เกิน2นะครับกิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับในรอบเดินเบานะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับสำหรับบางคันนะครับที่มีปัญหาอุดตันนะครับ เข็มของเกจวัดแรงดันเนี่ยนะครับก็จะ แทบจะไม่กระดิกเลยนะครับต้องเร่งเครื่องยนต์ช่วยนะครับในรอบเดินเบาเนี่ยนะครับเข็มจะไม่กระดิกเลยนะครับ แต่คันนี้นะครับ เข็มวัดแรงดัน ภายในชุดเกียร์นะครับมีการขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ1นะครับ กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับเกือบ1กิโลกรัมต่อตารางเซน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับถ้าเป็นคันที่ผิดปกติเนี่ยนะครับเกจวัดตัวนี้นะครับจะนอนนิ่งอยู่กับพื้นเลยนะครับอยู่กับตัวศูนย์เลยนะครับเราต้องเร่งเครื่องประมาณ 1,000 ถึง 1,500 รอบต่อนาทีนะครับเกจวัดถึงจะขยับขึ้นมาแบบนี้นะครับคันนี้รอบเดินเบาก็สามารถทำแรงดันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าปกติครับสำหรับชุดเกียร์ชุดนี้นะครับ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำการฟอกล้างเกียร์แบบเต็มระบบนะครับรวมทั้งการเปิดอ่างเปลี่ยนไส้กรองเกียร์ครับเพื่อที่จะทำให้ภายในชุดเกียร์เนี่ยนะครับเกิดความสะอาดมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ของชุดเกียร์เนี่ยนะครับไม่ได้เกิดจากตัวน้ำมันเกียร์เสื่อมสภาพนะครับแต่เกิดจากความสกปรก นะครับที่สะสมนะครับปะปนอยู่ในตัวเนื้อน้ำมันเกียร์ครับทำให้การทำงานของชุดเกียร์อาจจะขัดข้องนะครับอย่างเช่นชุด solenoid valve นะครับอาจจะเกิดการติดขัดได้นะครับในบางจังหวะนะครับหรือแม้แต่ตัวไส้กรองเกียร์เองนะครับอาจจะเกิดการอุดตันนะครับบล็อกนะครับทางเดินน้ำมันนะครับที่อยู่บริเวณก้นอ่างน้ำมันเกียร์นะครับไม่สามารถที่จะ ถูกดูดขึ้นไปนะครับผ่านชุดปั๊มนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ชุด torque converter ได้อย่างรวดเร็วและมีปริมาณที่เพียงพอนะครับในช่วงเริ่มต้นการทำงานก็จะรู้สึกว่าสตาร์ทเครื่องครั้งแรกของวันเนี่ยนะฮะเข้าเกียร์แล้วรถไม่ตอบสนองเดินหน้าถอยหลังนะครับต้องรอระยะเวลาหนึ่งนะครับหรือช่วงอึดใจหนึ่งนะครับเป็นสัญญาณเตือนว่ารถอาจจะเริ่มมีอาการผิดปกตินะครับเดี๋ยวเราจะทำการตรวจสอบต่อไปครับสำหรับคันนี้ว่าภายในอ่างเกียร์นะครับมีความสกปรกนะครับหรือว่ามีจุดไหนที่ต้องระวังหรือเปล่านะครับสำหรับชุดเกียร์ชุดนี้นะครับ ตอนนี้เราฟอกเกียร์ประมาณ 27 นาทีแล้วนะครับ เราจะฟอกประมาณ 30 นาทีครับสำหรับคันนี้นะครับ จากสีของน้ำมันที่มีความเข้มนะครับ เราคันนี้เราฟอกนานนิดนึงนะครับ ที่ประมาณ 30 นาที ครับ ตอนนี้ช่างเทคนิคกำลัง เติมน้ำมันเกียร์นะครับ ลงไปในเครื่องฟอกล้างเกียร์นะครับ และนี่น้ำมันเกียร์นะครับ เป็นสภาพที่เรา เปลี่ยนถ่ายออกมานะครับ โดยเครื่องนะครับ นี่คือสภาพน้ำมันเกียร์จริงๆที่อยู่ในรถนะครับ หลังจากที่เราทำการแลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กันนะครับ ก็คือนำน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไป แล้ว นำน้ำมันเกียร์เก่าออกมานะครับ ในปริมาณที่เท่ากันนะครับ โดยเครื่องนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีความคล้ำนะครับของสีน้ำมันเกียร์นะครับ จากตัวแผ่นกระดาษกรองของเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า น้ำมันเกียร์เริ่มมีความขุ่นนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อน้ำมันเนี่ยนะครับเริ่มข้นนะครับ เมื่อเทียบกับตัวน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับน้ำมันเกียร์ที่ผ่านการใช้งาน โดยปกติแล้วเนี่ยในการถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ เราจะถ่ายได้ประมาณสัก 30% นะครับของปริมาณน้ำมันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เครื่องฟอกเนี่ยเราจะสามารถ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้เกือบ 100% นะครับ เมื่อเทียบกับปริมาณน้ำมันในระบบนะครับ โดยเฉพาะการเปิดอ่างเกียร์ด้วยนะครับ จะทำให้ปริมาณน้ำมันที่เรา นำออกมาเนี่ยนะครับ มีปริมาณที่มากขึ้นนะครับ กว่าการเปลี่ยนแบบก้นอ่างนะครับ และนี่คือความเสื่อมของตัวน้ำมันเกียร์นะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า จะเกิดฟองนะครับ จากสายตาที่เรามองเห็นนะครับ ฟองลอยๆแบบนี้เนี่ยนะฮะ เกิดจากความเสื่อมสภาพนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยภายในชุดเกียร์หรือห้องเกียร์เนี่ยนะครับ จะเกิดการตีปั่นนะครับ จะเกิดการตีนะครับ น้ำมันเกียร์ต้องมีคุณสมบัติในการต้านทานการเกิดฟองนะครับ แต่ว่าน้ำมันเกียร์นะครับ เมื่อผ่านการใช้งานไปปุ๊บคุณสมบัติต่างๆ ก็จะลดลงไปนะครับ ตามการใช้งานจากความเสื่อมสภาพแบบปกตินะครับ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลงนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของฟองเนี่ยก็จะทำให้เกิดความสึกหรอภายในชุดเกียร์นะครับ ขึ้นได้ครับ หลายคนอยากเห็นสภาพนะครับภายในชุดเกียร์นะครับที่ผ่านการใช้งานมาเกิน 200,000 กิโลเมตรครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะมีความสกปรกมากน้อยแค่ไหนนะครับเรามาดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราเทน้ำมันเกียร์นะครับที่เราฟอกไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่เราฟอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเทออกมานะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราตรวจสอบดูครับสีเริ่มมีความข้นนะครับหมายความว่าถึงแม้จะมีการฟอกนะครับก็จะมีปริมาณน้ำมันบางส่วนนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับนี่คือสภาพของไส้กรองเกียร์ออโต้เดิมๆเรือนวาล์วบอดี้นะครับที่ เป็นของเดิมๆนะครับตอนนี้เรากำลังจะแกะไส้กรองเกียร์ออกมาครับซึ่งในกรณีที่เริ่มเกิดการอุดตันของไส้กรองเกียร์นะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันจะมีน้ำมันเกียร์ค้างอยู่นะครับ จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งถ้าค้างเยอะก็แสดงว่าชุดเกียร์มีการ กรองเกียร์มีการอุดตันมากพอสมควรนะครับ นี่ฮะเราแกะออกมาแล้วครับนี่คือสภาพของไส้กรองเกียร์ออโต้ครับที่ผ่านการใช้งานมานะครับ 200,000 กว่าโลแล้วนะครับมาดูชัดๆครับ แบบนี้นะฮะ เป็นออโต้5 speed นะครับจะใช้ลักษณะของกรองเกียร์แบบนี้นะครับ และนี่คือจุดสำคัญเลยครับก็คือตัวก้นอ่างนะครับก้นอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ ที่เราเห็นในมือเนี่ยนะฮะก็คือเป็นแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กที่ดูดเอาเศษ สิ่งสกปรกนะครับที่เป็นเศษโลหะในกลุ่มเหล็กนะฮะเข้ามานะครับอยู่ที่ตัวแม่เหล็กนะครับนี่ฮะ นี่คือเศษการสึกหรอนะครับชิ้นส่วนที่สึกหรอภายในชุดเกียร์ครับก็จะตกตะกอนอยู่บริเวณก้นอ่างครับ ตอนนี้นะครับเราล้างนะครับตัวชุดเรือนวาล์วบอดี้ด้านนอกนะครับทำความสะอาดตามช่องหลืบต่างๆนะฮะตอนนี้เราก็เปลี่ยนไส้กรองเกียร์ชุดใหม่นะครับ นี่คือตัวใหม่ที่เราเปลี่ยนไปเลยนะครับเราไม่ต้องล้างนะฮะเดี๋ยวนี้มีอะไหล่ขายตรงรุ่นนะครับเป็นอะไหล่ OEM นะฮะ ก็เปลี่ยนนะฮะเราก็ประกบทากาวนะครับล้างอ่างทากาวประกบอ่างเกียร์นะครับ ขันปอนนะครับตามมาตรฐานนะครับน็อตเบอร์10ก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน11นิวตันนะฮะไม่เกิน11นิวตันเมตรนะครับออกทดสอบครับ ปรากฏว่าการเปลี่ยนเกียร์นุ่มมากครับแล้วก็ รอยต่อเกียร์นี่นะฮะนุ่มนวลมากเกียร์รู้สึกมีการตอบสนองนะครับอย่างรวดเร็วนะครับมีการตอบสนองต่อคันเร่งที่ดีครับเมื่อเทียบกับก่อนทำนะครับชัดเจนเลยนะครับ โอเคกลับบ้านได้ครับขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Garage Master นะครับแล้วใน EP ต่อไปนะครับเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนะครับโปรดติดตามครับ